สวัสดีค่ะคุณพี่ป้อมนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีเคสอะไรตื่นเต้นบ้างคะวันนี้
วันนี้ วันนี้มีเคสเรื่องของทำไมกินอูมิอูมิมันไม่ใช่ยารักษาไต
อืม
อันนี้คือต้องต้องเข้าใจก่อนเลย แล้วก็ก่อนที่คุณจะมาถึงมาเจอกับอูมิเนี่ย
ค่ะ
คุณอยู่ตรงไหน
อืม
อยู่เริ่มก้าวแรกหรือก้าวสุดท้ายก้าวแรกหมายถึงว่าไตเริ่มเสื่อมก้าวสุดท้ายหมายถึงระยะที่ห้า
อ
อ่าเราก็ต้องรู้ด้วยว่าแล้วแล้วเราจะได้ประเมินว่าเฮ้ยเราเรากินเนี่ย
ืม
แล้วแล้วมันจะดียังไงนี้ป้อมก็เลยเอาเคสเนี้ยมาเป็นเคสตัวอย่างว่า
ค่ะ อายุเท่าไหร่
อ่าพี่พัฒน์เนี่ยเขาเป็นพนักงานออฟฟิศคือก็ใช้ชีวิตทานข้าวข้างนอกไม่ได้ออกกำลังกาย จนทำตั้งแต่หนุ่มไปจนอายุห้าสิบสี่
อืม
อาการที่เขามาหาป้อมนี่ก็คืออาการ basic ของของไตปวดหลังปัสสาวะฟอง แล้วก็เริ่มมีบวม
อ๋อเริ่มมีบวม
อ่าก็เริ่มมีอาการตาม basic แล้ว
ค่ะ
ทีนี้อ่ะป้อมก็บอกว่าถ้าอาการแบบเนี้ย มาถามเราเราก็บอกไม่ได้หรอกว่าระยะที่เท่าไหร่
มีทานยาประจำตัวโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
ไม่เคยเพราะว่าไม่เคยไปตรวจ
ไม่เคยไปตรวจอ๋อแต่มีอาการ
อ่าแต่เพียงแต่ว่ามีอาการแล้วก็ไป search ดูในอินเทอร์เน็ต
อ่า
แล้วก็อาการเหมือนคนเป็นไตเลย
อ่ะ
อ่าป้อมก็บอกว่าถ้าเหมือนอย่ามาถามป้อมไปตรวจเพื่อจะเอาใบ มาแล้วมาเอาใบมาแล้วมาปรึกษาป้อมป้อมถึงจะบอกได้ถ้ามีอาการแบบนี้เราไม่สามารถก้มไปดูไตได้ว่าไตมันเสื่อมยังไงหรืออาการแบบนี้นี่คือความจริงถ้าเมื่อไหร่ที่คุณสงสัยว่าปัสสาวะฟองอาการเหมือนทุกอย่างหลายคน ไปตรวจปรากฏว่า ไม่เป็นอ้าวแต่หลายคนไปตรวจก็เป็นแต่เป็นปุ๊บเราจะได้ตั้งต้นว่าเราจะดูแลยังทานอาหารยังไง
อืม
รักษายังไงเพราะว่าไตเสื่อมเนี่ยจนถึงวันนี้ป้อมบอกเลยมันไม่น่ากลัวเลยถ้าเรารู้ว่าวันนี้เรายืนอยู่จุดไหน
อืม
ไตเสื่อมไม่น่ากลัวป้อมบอกวันนี้แม้กระทั่งระยะที่ห้าแล้วก็ยังสามารถชะลอการฟอกได้โดยการรู้จักทานอาหารรู้จักเลือกอันนี้พอเราเราเราดูแลลูกค้าเยอะเราสามารถบอกลูกค้าแล้วก็มั่นใจได้เลยว่าไตเสื่อมไม่น่ากลัวถ้าวันนี้คุณคุณรู้ว่าอยู่จุดไหน
อืม
อันนี้เคสนี้ก็คือป้อมใกล้เขาไปตรวจพออาการอ่ะอยากมาปรึกษาปุ๊บคุณต้องไปตรวจแล้วเอาใบมาก็พอใบมาปุ๊บปรากฏว่าอ่าเริ่มแรกอ่าอยู่ที่สามสิบห้า
ค่า
ค่าบันอยู่ที่สามสิบห้า
บี ยู เอ็น อยู่ที่สามสิบห้าค่าของเสียนะคะ
บี ยู เอ็น อยู่ที่สามสิบห้า ใช่ค่าของเสียอยู่ที่อ่าค่าครีเอตินินอยู่ที่ สองจุดสาม
Creatinine
ทั้งสองตัวนี้ก็คือเกินหมดใช่ไหมเกินหมดอ่า
เกินหมดแล้วก็คือเป็นระยะสามแล้ว
ใช่แล้วก็ค่าค่า จี เอฟ อาร์ ค่าการทำงานของไตเขาคือ
ไต
สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด อ่าสามสิบเอ็ดจุดเจ็ด
กับอายุ
เนี่ยคือว่า
กับอายุห้าสิบ
กับอายุห้า ห้าสิบสี่ก็เรียกว่า
ห้าสิบสี่
สามตอนปลายแล้วกำลังจะก้าวขาไประยะที่สี่
สามปลายปลายแล้วสามบีสามบี
อืมปรากฏว่าแต่เขามียูริกสูงด้วย
อืม อื
อ่าทีนี้ป้อมก็โอเคพอเราได้ค่าตั้งต้นปุ๊บเราจะรู้แล้วเราจะตั้งต้นยังไง
ม เจ็ดจุดสอง
คอนเซปต์ของการฟื้นฟูไตหรือว่าการหยุดไตเสื่อมมีอยู่สองอย่างคือหนึ่งตั้งต้นเมื่อมีของเสียมากของเสียคืออะไรค่าบันกับค่าครีเอตินีนคุณจำไว้เลยว่าถ้ามีของเสียมากเกินกว่าค่าที่เขากำหนดคุณก็แค่ลดปริมาณการทานอาหารลงลดปริมาณทานอาหารช่วงเดือนแรกสองเดือนเรายังไม่รู้หรอกว่าเท่าไหร่มันจะเหมาะกับเราป้อมแนะนำให้ไปตรวจทุกเดือนแม้ว่าจะยังไม่ถึงเวลาที่หมอนัดเราก็ไปตรวจเอกชนได้เพราะว่าพอหนึ่งเดือนปุ๊บถ้าค่ามันลดแสดงว่าอ๋อเรา
ค่ะ อืม สิ่งที่เราทำมาถูกต้องแล้วอืม
เอาถูกต้องมาถูกทางเราก็ปรับอีกว่าให้มันให้มันให้มันเข้ากับพอดีเพราะว่าถ้าปรับถูกทางค่าของเสียมันจะต้องลดลงในขณะที่ค่าของเสียลดลงไตมันได้พัก มันไม่ต้องทำงานหนักมันก็จะฟื้นขึ้นอ่าฟื้นขึ้นหมายถึงเราก็จะดูได้จากค่า จี เอฟ อาร์ อ่าเขาก็อ่าทำตามเราแนะนำแล้วก็อ่าป้องก็บอกว่าเขาบอกว่าเขาไม่มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายก็จัดชุดใหญ่ไป
อืม อืม
เขาก็คาดหวังว่าเดือนหน้าเนี่ยค่าทุกอย่างจะต้องดีขึ้นปรากฏว่าเขาก็ไปตรวจตามที่ป้อมบอก
อืม
ค่าบันพุ่งทะยานขึ้นไป สี่สิบสี่จุดหนึ่ง
อื
อ่า
ม
ค่าครีเอตินีนขึ้นไป สองจุดห้า ค่า จี เอฟ อาร์ กำลังจะก้าวขาไประยะที่สี่ก้าวไปเลยค่ะ
ตกตุบยี่สิบแปด
ตุ๊บขึ้นไปเลยอ่ะเขาก็
ยี่สิบแปด
นอนไม่หลับแล้ว
จุดเจ็ดสาม
ใช่นอนไม่หลับแล้วพอก้าวไประยะที่สี่เพราะกินไปตั้ง
อืม
เก้าพัน
อ่ากินไปชุดเต็มเลย
ทำไมไม่ดีขึ้นทำไมอ่าป้อมบอกไม่ต้องตกใจเพราะว่าความที่เราประสบการณ์เรารู้เลยว่า เออเอาใบมาตรวจมาดูเลยค่ะเขาไม่รู้จากค่าการที่ดูค่าไม่เป็นคุณก็จะนอยแล้วก็หาทางไม่ถูกพอเอาใบมาดูปุ๊บอ่าไม่ต้องค่ะเหตุผลมันมีค่าบันที่ขึ้นกับค่าครีเอตินีนที่ขึ้นมันมีมาทางเดียวคือมาจากการทานแต่เราก็ต้องมาตั้งนึกว่าเราทานอะไร
อืม อืม
เขาก็บอกมาว่าโอ้ยผมทานจืดทุกอย่างผมแทบจะไม่ได้กินอะไรเลย
คุ้ม อืม
มันเป็นไปไม่ได้แล้วค่ะพี่เอาเรามาจับเข่าคุยกันพี่ทานอะไรบอกไหมหมด ป้อมจะได้ช่วยหาช่องทางถ้าพี่บอกว่า อ่าอดหมดแล้วทุกอย่างแสดงมันต้องแอบมาตรงไหนที่เราไม่ได้นึก
อืม
ก็นั่งนึกไปอ๋อผมกลัวว่าผมอาจจะเลือดจางจะขาดเลือด ผมเลยกินผักเยอะหน่อย แล้วก็น้ำผมก็จำกัดนะแต่ว่าผมก็ใช้ผักต้มแล้วก็ปั่น ก็คือสรุปแล้ว เน้นผักเพราะกลัวว่าเลือดจะจาง
เลือดจะจางอ่ะ
คือความคิดของตัวเองไงแต่ป้อมบอกว่า เอาความคิดกับความเป็นจริงเอามาเทียบกัน ถ้าความคิดของพี่ว่าเลือดจะจางแต่ปรากฏว่าไอ้สิ่งที่พี่ทานไป
อ่ามันมาแสดง
มันมากเกินไปมันก็เลยมาทำให้
แสดงผลเลือดขึ้น
ใช่แต่แต่ทีนี้ในค่าเขามันไม่มีโพแทสเซียมอะไรด้วยเราก็เลยไม่รู้แต่ประสบการณ์ที่เราดูดูแลคนป่วยมาเราบอกได้เลยว่า
อืม
ไอ้ที่มาเนี่ยมันมาจากผักผลไม้ที่พี่ดำเข้าไป
คือคิดว่าเราป่วยเราต้องกินผักผลไม้เยอะแต่สำหรั่บคนโรคไตบอกเลยนะคะว่าไม่ใช่
ใช ใช่แล้วป้อมก็จะแนะนำว่าถ้าคุณอยากจะรู้ว่าคุณปฏิบัติตัวถูกไหมมาถูกทางไหมในการฟื้นไตแนะนำให้ตรวจทุกเดือน
อืม
ค่าใช้จ่ายไม่เกิน หนึ่งพัน บาทไปบอกเขาว่าเราเราอยากจะตรวจไตเพราะเราไม่อยากฟอก
ค่านี้ค่านี้อืม
ไม่อยากฟอกไต
ค่ะ
บอกเขาไปตามความจริงเลยเพราะว่าตรวจเลือดก็ได้ตรวจปัสสาวะก็ได้ แล้วในเดือนที่สองก็เป็นตามนั้นก็คือว่ามันก็ลดมาอยู่ที่ยี่สิบ
โหพอดีเลย
อืม
ใช่ มันลดมาอยู่ที่ยี่สิบแต่ว่าค่าค่านี่เขาก็ยังเท่าเดิมกลับมากลับมาเท่าเดิมสองจุดสองสามจุดสาม
ครีเอตินีน กลับมาอยู่ที่สองจุดสาม
เท่าเดิมค่ะ ปัญหาของการที่ที่ค่าของเสียเพิ่มเนี่ยมันคือการทานโดยที่ไม่รู้
คือไม่รู้ว่าอะไรที่เราเอาเข้าตัวเองแล้วก็ส่งผลให้เกิดของเสียหนักๆบ้าง
พอดีกับเรา เออ ใช่ ให้เราตั้งต้นดูที่ค่าของเสียมันมาจากทางเดียวที่ค่าของเสียจะเกิดขึ้นได้คือมาจากอาหาร
อืม
เราก็กลับไป ถอยหลังนึกดูซิว่าเออสองสามอาทิตย์นี้ก่อนไปตรวจเราทานอะไรมากเกินไปไหมอ๋อถ้ามากเกินไปลดลงมาแล้วมันก็จะได้ผลแบบนี้เพราะว่าตามประสบการณ์มันเป็นแบบนี้มันไม่มีทางอื่นไม่ใช่นอนแล้วมันเข้าร่างกายได้เองเป็นไปไม่ได้มันมาจากการทานนี่แหละ
แล้วช่วงที่จากจากเซตแรกที่ทานไปแล้วอะค่ะแล้วค่าขึ้น แล้วลูกค้ายอมตัดสินใจทานอีกรอบนึงเนี่ยเราให้เหตุผลกับอะไรรู้สึกว่าเขาเลยยอมที่จะสั่งทางสั่งทานอีก
เขา ความที่เราเอ่อดูค่าแล้วเรารู้เลยว่าที่มามันเป็นไงเราถึงหาหาช่องทางให้เขาถูกว่าที่มามันมาจากผักเพราะว่าการที่เราเอ่อยอมยอมยอมคุยถามลูกค้าอีกหน่อยว่าพี่นึกนึกนึกว่าทานอะไรเพราะมันมันมาจากทางเดียวคืออาหารพี่นึกช่วยนึกช่วยนึกทานถั่วไหมทานผักเกินไปไหมทานผลไม้ปั่นหรือเปล่าที่เราพูดน่ะใช่หมดเลย
อืม
เออเพราะว่าค่าของเสียมันมาจากอาหารเราก็ต้องช่วยเขานึกบางทีเขานึกไม่ออก
เขาอาจจะเป็นแบบกิจวัตรประจำวันของเขา
ใช่เพราะนึกว่ามันเป็นเรื่องปกติอ๋อแล้วก็ทาน
ปกติอ่า
fish oil ด้วย
อืม
เป็นเม็ดเป็นเม็ดบำรุงสมอง
เยอะ
ใช่
ปริมาณเยอะต่อวัน
ป้อมคิดว่าป้อมก็ไม่ได้ถามเขาว่าปริมาณกี่วันแต่ว่าเขาทานหลังอาหารเช้ากลางวันมันก็ถ้าถ้าถ้ามื้อละเม็ดป้อมก็ว่ามันเยอะแล้วนะเพราะว่าการดูดซึมมัน
อ๋อ อืมต่อสามสามสามเม็ดเนาะ
ใช่เพราะว่าการขับการย่อยมันไม่ดีแล้วอะเออป้อมบอกว่าถ้ามันไม่ใช่ยาที่หมอสั่ง
เยอะ อืม อืมเรากินปกติ
อย่าอย่าไปเอามาทานอย่ามาเอามาทำร้ายตัวเองเลยค่ะอืมเนาะ
อืม คือตอนตอนนี้หยุดไปก่อนอะไรอย่างนี้
เนาะหยุดไปก่อนให้ไตมันได้ฟื้นได้ทำงานได้
อันนี้อีกสูตรหนึ่งก็เยอะเหมือนกันไข่อ่าทานไข่ขาว
เอาไข่ขาวน้ำข้าว
กับ กับน้ำข้าวอันนี้ก็โอ้ท็อปฮิตมากเลย
คือทานได้นะแต่ทานเราต้องไปตรวจไม่ใช่ทานแล้วรออีกสามเดือนไปเจอไตสุดท้ายระยะสุดท้ายแก้ไม่ทัน
อืมคือแค่ว่าเราเรายอมจ่ายเงินเพื่อไปตรวจเนาะ
เข้าใจว่าทุกคนอยากหายเนาะสูตรอะไรไปขี่อุ้ยสูตรนี้เขาบอก
เออ
ลูกเลื้อยปั่น
บำรุงเอาทำทานเออสูตรนี้เอามาทำทานปรากฏว่าทานแล้วไม่ไปตรวจถ้าทานถ้าไปทำทานแล้วตรวจแล้วถ้าไตดีขึ้นทานต่อไปเถอะค่ะ
เออลูกเดือย อืม
แต่ถ้าไม่ไปตรวจแล้วค่ามันลดลง
หรือว่าอะไรก็ตามที่เราเคยทานมาก่อนหน้านี้แล้วทำให้ค่าไตเรายิ่งลดลงถึงแม้ถึงแม้เราจะสดชื่นขึ้นเออแต่ค่าไตมันบอกมาแล้วว่ามันมันไม่มันไม่นี่ผลตรวจ
ใช่ เชื่อเชื่อตาม ตามผลตรวจที่คุณหมอเขา
เพราะสุดท้ายคุณหมอเขาจะฟอกเราหรือไม่ฟอกเขาไม่ได้ดูอาการเราเขาดูส่วนหนึ่งแต่ว่าหลักๆแล้วเขาก็ดูผลตรวจอ่าค่าผลตรวจ
เขาดูที่ค่าผลตรวจใช่ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราไปตรวจมาเนี่ยที่สำคัญก็คือครีเอตินีน ซี อาร์ นะคะ บี ยู เอ็น นะคะแล้วเขาจะเอามาคำนวณเป็น จี เอฟ อาร์ เนาะถ้าตรวจเพิ่มก็เป็นโซเดียมโพแทสเซียมแล้วก็ฟอสฟอรัสด้วยก็ดีนะคะ ถ่ายรูปมาให้เราช่วยดูหรือเราพิมพ์ไปบอกไปเนี่ยก็ร่วมด้วยช่วยกันดู
ใช่ใช่ ใช่
เนี่ยสักสองสามเดือนก็ได้แล้ว
ก็ย้ำเนาะย้ำย้ำอีกทีหนึ่งเนาะถ้าถ้าเป็นไตเสื่อมเนี่ยจะทานอะไรต้องเลือกเนี่ยต้องดูก่อนว่าทานแล้วค่าของเสียเราเยอะขึ้นไหมถ้าเยอะต้องลดต้องหยุดเนาะอย่าแบบอย่าแบบว่าอย่าไปคอยจนโอ้นัดสามเดือนหกเดือนบางทีมันช้าเกินไป
อืม อ๋อใช่
เนาะใช่
ยอม ทุกเดือนดีกว่าเนาะ
ถ้าเป็นไปได้นะไม่อยากให้ตรวจทุกเดือน
อืมมันจะได้เดินทางถูกทางอืม
เราถ้าดีขึ้นเราจะเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจเราด้วยถ้าไม่ดีปุ๊บเราจะได้ปรับเปลี่ยนให้
เราจะได้ปรับเปลี่ยนให้มันเข้า
อืมได้ทัน
เข้ารูปเข้ารอยได้เร็วขึ้นนะคะก็ทำไมทานอูมิชุดชุดเต็มไปแล้วอูมิฮาร์ทชุดเต็มไปแล้วแต่ทำไมไม่ได้ผลทำไมไม่ดีขึ้นนะคะวันนี้มีคำตอบแล้วนะคะเราก็เอ่อเขาเรียกว่าลองฟังแบบเปิดใจนะคะเพราะว่าเราเชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาหาเราเนี่ยอยากที่จะดีขึ้น
อืม ไม่ดีขึ้น อืม มันมีเหตุมีผลใช่ ใช
ห่รืออยากที่กลับมาปกตินะคะ
ใช
นะคะแต่ว่าอย่างที่บอกเราต้องจูงมือไปด้วยกันร่วมด้วยช่วย่กันนะคะก็อย่าเอาเข้ามาเยอะ
่ ใช
เนาะอยากอยากกินเยอะอ่าแล้วก็
อืมถ้าไม่อยากฟอกไม่ต้องเข้ามาเยอะเพราะเข้ามา
เอ่อตัวอูมิก็ช่วยฟื้นฟูไป่นะคะก็
ใช